สวัสดีครับ ผมชื่อน้องจุจุนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านปั๊มน้ำจาก kikawa วันนี้ผมจะพาทุกๆคนไปทำความรู้จักกับปั๊มน้ำ kikawa ทั้งวิธีการติดตั้งการใช้งาน รวมไปถึงวิธีการดูแลรักษาปั๊มน้ำ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นตามผมมากันเลยครับ kikawa รุ่น เค คิว Series ปั๊มน้ำอัตโนมัติที่ทุกคนวางใจ วิธีการติดตั้งปั๊มน้ำถังน้ำใต้ดินครับ หนึ่ง สำรวจพื้นที่ก่อนการติดตั้ง ควรตั้งในบริเวณพื้นที่แห้ง อากาศถ่ายเทได้ดี มีพื้นที่เพียงพอต่อการซ่อมแซม และการบำรุงรักษาในอนาคต ควรอยู่ในที่ร่ม ป้องกันการโดนแดดและฝนโดยตรง เพื่อป้องกันระบบไฟฟ้าเสียหาย รอยต่อต่างๆ หากพบว่ามีจุดรั่วซึม ควรซ่อมแซมก่อนการติดตั้งปั๊มน้ำนะครับ สอง อุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งปั๊มน้ำครับ ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว ท่องอ เก้าสิบ องศาขนาด หนึ่ง นิ้ว ข้อต่อ สาม ทาง ข้อต่อตรงเกลียวนอกขนาด หนึ่ง นิ้ว ท่อลดเหลี่ยม บอลวาล์วเปิดปิดขนาด หนึ่ง นิ้ว กาวผสานท่อ พี วี ซี เทปพันเกลียว เทปพันสายไฟ สายไฟขนาด สองคูณ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เบรกเกอร์ขนาดไม่น้อยกว่า สิบ แอมป์ และฟุตวาล์วทองเหลืองครับ สาม ขั้นตอนการติดตั้งปั๊มน้ำถังน้ำใต้ดินครับ หนึ่ง ตรงบริเวณทางน้ำออก จะมีประเก็นยางปิดไว้เพื่อป้องกันฝุ่นและแมลง ให้ใช้คัตเตอร์เจาะแล้วดึงแผ่นยางออกตามรอยปรุ จากนั้นให้ใช้เทปพันเกลียว พันที่ข้อต่อทุกจุด เพื่อไม่ให้น้ำรั่วซึม ให้พันเกลียวด้านนอก หมุนตามเข็มนาฬิกา แล้วนำข้อต่อตรงเกลียวนอก ต่อเข้ากับทางน้ำเข้าทางน้ำออก ของปั๊มน้ำและถังเก็บน้ำ โดยใช้กาวผสานท่อ พี วี ซี เพื่อป้องกันข้อต่อหลุด และควรวางท่อให้อยู่ในระนาบเดียวกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแตกหักหรือรั่วซึมนะครับ สอง ใส่บอลวาล์วเปิดปิดที่ท่อทางน้ำเข้าถังเก็บน้ำใต้ดินครับ สาม ใส่บอลวาล์วเปิดปิดที่ทางน้ำออกของปั๊มน้ำครับ สี่ ใส่ฟุตวาล์วทองเหลืองตรงปลายท่อทางน้ำเข้า เพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ ห้า ต่อสายไฟปั๊มน้ำเข้ากับเบรกเกอร์ หก ปล่อยน้ำจากท่อเมนประปาเข้าถังเก็บน้ำให้เต็มนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการล่อน้ำและไล่อากาศ ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญหลังการติดตั้งปั๊มน้ำแล้วพบว่าปั๊มเดินไม่หยุด น้ำไม่แรง ส่วนมากมักเกิดจากการไล่อากาศออกจากปั๊มน้ำไม่หมดครับ เริ่มวิธีการล่อน้ำและไล่อากาศหลังการติดตั้งครับ หนึ่ง เปิดบอลวาล์วทางน้ำออก สอง เปิดฝากล่อง control แล้วดึงสายซ็อกเก็ตออก ซึ่งเป็นสาย flow switch เพื่อป้องกันไม่ให้สายขาด สาม ถอดฝา flow switch ออก สี่ กรอกน้ำเข้าไปที่รู flow switch ให้เต็มจนน้ำล้นออกมานะครับ ห้า ปิดฝา flow switch แล้วเสียบสายซ็อกเก็ตเข้าที่เดิม จากนั้นปิดกล่อง control ครับ หก เปิดก๊อกน้ำในบ้านอย่างน้อย สองถึงสาม จุด เจ็ด เสียบปลั๊ก เปิดเบรกเกอร์ เพื่อ run การทำงานของปั๊มน้ำ แปด รอให้น้ำไหลแรงสม่ำเสมอ เก้า ลองปิดเปิดก๊อกน้ำ ถ้าปั๊มน้ำตัดต่อการทำงานเป็นปกติ และน้ำไหลแรงสม่ำเสมอ ถือว่าการติดตั้งปั๊มน้ำเสร็จสมบูรณ์ ข้อแนะนำ ในขั้นตอนที่สี่ หากเติมน้ำในช่อง Flow Switch แล้วน้ำหายไปไม่ล้นออกมา แสดงว่ามีจุดรั่ว เช่น ฟุตวาล์วรั่ว หรือท่อทางน้ำเข้ารั่วเป็นต้น ต้องทำการแก้ไขจุดรั่วเสียก่อนนะครับ ข้อแนะนำในการติดตั้งปั๊มน้ำครับ หนึ่ง ไม่ควรลดขนาดท่อทางน้ำเข้าของปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำจะทำงานไม่เต็มที่ สอง การวางปั๊มน้ำกับถังเก็บน้ำไม่ควรอยู่ไกลกันมากนักนะครับ ระยะดูดลึกของปั๊มน้ำจากถังเก็บน้ำใต้ดิน ไม่ควรลึกเกิน สี่ เมตรครับ สาม ฟุตวาล์วควรเป็นทองเหลือง จะได้ประสิทธิภาพดีนะครับ สี่ การติดตั้งท่อทางน้ำเข้าและทางน้ำออกของถังเก็บน้ำ ควรวางอยู่ในระนาบเดียวกันครับ ให้ระวังท่อน้ำหย่อน จะทำให้เกิดอากาศในท่อปั๊มน้ำ จะดูดน้ำไม่ขึ้นนั่นเองครับ ห้า ปกติไม่ต้องใส่เช็ควาล์วทั้งทางน้ำเข้าและทางน้ำออก เพราะ kikawa มีเช็ควาล์วในตัว ส่วนการติดตั้งที่แนะนำเรียกว่าการติดตั้งแบบบายพาส ข้อดีคือ กรณีไฟฟ้าดับ ก็ยังสามารถใช้น้ำจากท่อเมนประปาได้ โดยไม่ผ่านปั๊มน้ำครับ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใช้เพิ่มเติม คือ ท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่ง นิ้ว ท่อต่อขนาด หนึ่ง นิ้ว ข้องอ เก้าสิบ องศาขนาด หนึ่ง นิ้ว ข้อต่อ สาม ทางและบอลวาล์วเปิดปิด ขนาด หนึ่ง นิ้วครับ หลังจากติดตั้งปั๊มน้ำเรียบร้อย ควรตรวจสอบระบบท่อน้ำภายในบ้าน และสังเกตอาการของปั๊มน้ำว่ามีการทำงานหรือไม่ ถ้าทำงานในขณะที่ไม่ได้เปิดก๊อกน้ำ แสดงว่าระบบท่อน้ำมีการรั่วซึม ต้องทำการแก้ไขในทันที เพราะเครื่องปั๊มน้ำจะทำงานไม่เต็มที่ครับ ด้วยคุณสมบัติที่เหนือกว่าเราจึงวางใจ ใช้ปั๊มน้ำ kikawa แรงไม่กัก เสียงไม่กวน